เปิดกว้างๆใช่ไหมถ่าย เปิดกว้าง พี่ถอยยาวๆเลยแล้วเดี๋ยวใครบังพี่บอก ข้างหลังถอยยาวๆเลยครับ ถอยยาวๆยาวๆเลย สวยกว่ายาวๆสวยกว่าพี่
พิธีการเปิดงาน Holi Festival 2024 ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทุกท่านพี่น้องชาวไทยเชื้อสายอินเดีย และพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่งานพิธีเปิดเทศกาล Holi Festival บริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลรื่นเริงประจำปีที่ทุกคนต่างรอคอยในแต่ละปีนะครับ เพื่อที่จะได้เฉลิมฉลอง ปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ที่เราได้มีการจัดงาน Holi Festival ขึ้นทั้งในกรุงเทพและเมืองพัทยา
Namaste, Sat Sri Akal, Salam, and a very, very good evening to everyone. We really thank you, the Indian diaspora, all the committees, all the distinguished guests, we really thank you.
ท่านนาเกสซิงห์เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยครับ เพื่อจุดเทียนชัยครับ
And we would like to invite the Prime Minister of Thailand and His Excellency, the Ambassador of India to Thailand, to light the auspicious candle.
ครับขอเรียนเชิญประธานร่วมในพิธีทุกท่านนะครับ ร่วมกันจุดเทียนชัยได้เลยครับ
The first time the lighting of Diya has happened at Central World in Bangkok.
ครับ
Happy Holi!
ขอบคุณมากครับ
ผมขอเรียนเชิญพณท่านนาเกสิงห์เอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย ขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลโฮลี่ให้กับประชาชนชาวไทยและชาวอินเดียทั่วทุกมุมโลกขอเรียนเชิญท่านครับ
Good evening, Swadee Khap and Namaskar. Your Excellency Prime Minister Srettha Thavisin, Their Excellency the Honorable Ministers for Culture, Tourism, Prime Minister's Office, and all the distinguished dignitaries from BMA and other organs of the Royal Thai Government. In India, we refer to Thailand as a civilizational neighbor. Normally people say it's a maritime neighbor or a land neighbor.
ท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทย ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬา ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จาก กรุงเทพมหานคร พี่น้องชาว ไทยเชื้อสายอินเดียและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีงาน Holi Festival Bangkok ในวันนี้ การจัดเทศกาลโฮลี่แสดงถึงการสิ้นสุดปีเก่าของพี่น้องชาวอินเดียที่นิยมเฉลิมฉลองด้วยการละเล่นสาดสีเทสีใส่กัน มีความใกล้เคียงกับประเพณีสงกรานต์ของไทยและเป็นสัญลักษณ์ของการ เริ่มต้นปีใหม่ การจัดงานในวันนี้ เป็นการสนับสนุนการจัดงานเทศกาลครั้งสำคัญ รวมถึงกิจกรรมของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายอินเดีย ซึ่งเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐอินเดีย ที่มีมาอย่างยาวนาน รวมทั้งเพื่อส่งเสริมให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย และนักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย สอดคล้องกับนโยบายของประเทศไทย ที่ได้ยกเว้นวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียแล้ว และผมเชื่อครับว่าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้ เดือนหน้าประเทศไทยเราจะมีการจัดงานเมกะคอนเสิร์ตโดย Bollywood rock star ซึ่งคาดว่าจะมีคนเชื้อสายอินเดียจากหลายประเทศ มาร่วมงานกันอย่างเป็นจำนวนมาก รวมถึงในช่วงปลายปีเราจะตั้งเป้าหมายที่จะจัดเทศกาล Diwali Festival ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ผมขอให้คนไทยทุกคนร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนจากทั่วโลก ในโอกาสนี้ผมขอชื่นชมและขอขอบคุณคณะทำงานผู้จัดงานเทศกาลโฮลี่ที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้ขึ้น และขอให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายอินเดียทุกท่านประสบแต่ความสุขตลอดไป Happy Holi ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
Thank you, Prime Minister, for blessing us.